สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ บรรยากาศหลังเลิกงานครับ บรรยากาศหลังเลิกงาน โอ้ไม่เห็นหงอยู่ไหม ต้องเพิ่มแสงหน่อยแล้วเนี่ย นี่
นี่ของผมหกไป
โอ้
เอาตุ้มเอาตุ้ม
การมือแสกเขา ซอยจันใจ
เอาต้าวเบิร์ดเลยแล้วเหรอครับ
แล้วเหรอครับผม
โอ้ยมาบ่ทัน
มาแต่สายนี่
มาบ่ทันซ้ำ
โอ้
โอ้ย
ไปสั่งยังอยู่เนาะ
มาบ่ทันต้าวเบิร์ดเล่นเลยวะ
ตายตายตาย
จะนอนรอยังพอนอนอะไร เนี่ยนะขออย่างมึงเรื่องติ๊กต็อกคนไป
โอ้ย ถามนำทางนั้น ไอ้น้องไว้ใช่ปะ
นอนเงินบอก
คอนเสิร์ตต้าวเบิร์ดจบเลยครับ มื้อนี้คอนเสิร์ตต้าวเบิร์ดจบลงแล้วพุ่นนะ เก็บของแล้วมื้อนี้ เขาเก็บของมาที่เรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับคอนเสิร์ตต้าวเบิร์ด คนหลายๆครับมื้อนี้คนหมื่นกว่า คนหมื่นกว่าครับพี่น้องเนี่ย คอนเสิร์ตต้าวเบิร์ด เอ้าโมเมนบอกโอ้ยหาแดกๆคนนี้เนาะ โอ้ประเทศละพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ประเทศละสาวน้อยเนาะโอ้ยว่าเป็นคอนเสิร์ตต้าวเบิร์ด โอ้ย FC มือกลองทั้งสองคนครับผม FC มือกลองครับ มือกลองมีสองคนกลับไปเด้าทั้งสองคนครับผม คักหลาย ก็หยอกกันนะพี่น้อง ก็หยอกว่าน้องหัวมวนกันครับ ทีมงานสาวน้อยเขากำลังเก็บของ ใช้งานอยู่ครับแต่ว่าเหลื่อมตา มื้อนี้สำหรับผมบ่ผ่าน บ่ผ่านอย่างที่บ่ผ่านไปทั้งอื่นเลยเข้าเวทีเต็มๆเลยนะพี่น้อง <laughs> งามๆครับ ไฟสุดยอดมากเลย ไฟเป็นอาราบีเลยแหละ ไฟเป็นอาราบีเลยครับ แต่ว่า มันมือแรกเนาะพี่น้องคือว่าล่ะแต่สำหรับผมมันแยงตาไปนิดครับแยงตานักดนตรี เพราะว่าไฟหลอดนี้มันไฟมันหุงแฮง ไฟโคตรหุงพี่น้องเปิดหลอดเดียวนี่สว่างหมดไปที่อ่ะ บัดนี้ไฟหุงมันเป็นไฟสีส้มสีขาวสมกันบัดนี้ แต่ว่าก็ งามครับงามแฮงแต่ว่ามันแยงตานักดนตรีไปนิดนึงสำหรับผมนะ ต้องงัดลงอีก คือว่าครับมันเป็นมือแรกที่เขาเจ้าติดตั้งไฟ แต่ว่าโดยรวมสำหรับตัวผมความคิดส่วนตัวเนาะพี่น้องขออนุญาตออกความคิดเห็นนะ ผมว่าโคตรงามเลยไฟ โคตรงามเลย โคตรงามแล้วก็ไอ้ยะเราเล่นไฟแบบโอ้สุดยอดเข้ากับชุด เข้ากับชุดเข้ากับฉากจากที่คนเคยเว่าผมได้ยินคนเว่าหลายๆฉากสีชมพูนี่ก็คือเล่นไฟบ่ได้เลย คือว่าที่ตายแบบนี้หมอลำแดนเซอร์จากที่เคยใส่ชุดแบบ ที่เคยใส่ชุดแบบ สีคล้ายๆกับฉากแล้วแต่ว่าดับ คู่มือนี้บ่ดับครับ จานยะและจานไห้ ก็คือแม่นเจ้าสิใส่ชุดสีชมพูหรือชุดสีแดงมาเจ้าก็สว่างคือเก่า เจ้าก็เดี่ยวโดดเด่นกว่าฉากคือเก่า อายะแล้วสุดยอดอีหลี ตะกี้นี่ใส่ชุดสีแดงชุดสีชมพูย่างออกมาหน้าเวทีนี่ตายครับ บ่เห็นอย่างไรเพราะว่าฉากบังเบิด สีฉากกบเบิด คันคนขาวเนี่ยก็เห็นอยู่แต่ว่าคันคนนั่น ผิวสีแทนเนี่ยก็สิบ่เห็นเลยครับ เห็นแต่ฉากบ่เห็นว่ามีคนอยู่อ่ะ เพราะอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ยผมบ่ได้เว้าเล่นนะ ความเห็นส่วนตัวของ จากที่ผมเป็นคนเบิ่งผมบ่เอาเป็นนั่น ทีมงานนี่มันสิเป็นการนั่นมันสิเป็นการให้ท้ายกัน เพราะว่าผมก็ได้มีโอกาสย่างไปเบิ่งอยู่ มีโอกาสได้เบิ่งอยู่ แต่ว่าโคตรโคตรงามคือว่าพี่น้องสรุปผลสรุปแล้วก็คือโคตรงามอายะสุดยอดอีหลี จากที่กี้บ่อันนั้น แต่ว่าคู่มือนี่ฉากสีชมพูฉากอันนี้คือบ่เป็นผลต่อ อันนี้เลยบัดนี้ บ่เป็นผลต่อการแสดงเลยฉากสีนี่ ตะกี้เล่นได้สีเดียวครับฉากสีนี้ก็คือเล่นได้สีแดงสีชมพูเล่นได้สองสีประมาณนี้โทนนี่แหละ ก็คือเล่นได้แต่โทนที่มันเข้ากับฉาก แต่ว่าคู่มือเนี่ยเล่นออกมาเนี่ยก็คือโอ้ยเขาเล่นสีใดก็ได้เบิดอะ คือเขาเจ้าวางไฟไปถึงจุดนะ เอา ไปไปมามามาเว้าเรื่องไฟซ้ำข่อยบัดนี้เอา พี่น้อง คนน่ะเบิ่งขนาดเบิ่งข้างหลังยังงามเลยครับเป็นหุ่งๆเป็นขาวๆไหมเป็นสว่างๆคนยืนอยู่ทั้งพี่นี่คือเป็นคนกลายเป็นคนผิวขาวไปเลยครับ กลายเป็นคนหน้าตาดีไปเลยผมก็กลายเป็นคนหน้าตาดีไปเลยพูดแล้ว <laughs> ต้าวเบิร์ดกลายเป็นคนหน้าตาดีกลายเป็นคนผิวขาวไปเลยไหม คันว่าตีว่าอ้วนแน่นอนเนี่ยเพื่อนจะเอาผมไปเป็นพระเอกเลยบางงานเนี่ย <laughs> ก็น้องหัวมวนเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่าเด้อ อย่าดราม่าอย่าซีเรียสพี่น้อง แต่ขนาดผมเป็นผู้บอกเองผมยังบ่ได้ดราม่าบ่ได้ซีเรียสเลย แต่ว่าผมเมื่อยตอนนี้ ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน วังนึงนี่ว่าแม่นฝนลิ้นลงมาความบ่ล่ะ เห็นมีอัน เม็ดฝนมีหยังอยู่ แต่ว่าโชคดีครับทีมงานเขาโชคดี ยกมือใส่หัว สาธุอยู่ อย่าให้ตกจะดอกเพราะให้เล่นได้แน่ ก็ได้หาเงินเป็นก้อนเป็นเกิมแน่ เพราะว่า ก็มีแนวอยากได้อยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิสมหวังบ่พี่น้อง ก็คือ ตอนนี้ก็เอาตรงๆก็คืออยากได้เบสใหม่ครับผมอยากได้เบสใหม่จริงๆแล้วผมอยากได้มันจะโดนแล้วล่ะ ผมอยากได้ Fender ใจคันใจจริงๆแล้วคือผมก็บ่อยากบอกให้ผู้อื่นซื้อให้หรือว่าอันนี้เว้าหยอกเชียร์นนท์แล้วดูดอกแต่ว่าที่บอกเขาเจ้าเนี่ยก็คือความหมายคือผมอยากให้เพิ่นออกก่อนจังซี่หรือประมาณนี้เพิ่นคันเพิ่นพอมีเงิน ผมสิผ่อนเอาจังซี่แต่ว่าจริงๆแล้วใจผมจริงๆแล้วผมคันผมมีเงินผมก็อยากซื้อเองหมดแหละ เพราะว่าผมที่ผมอยากได้ก็มาก็อยากได้เป็นของเจ้าของนะพี่น้องเอามาก็มาเล่นให้วงคือเก่า ผมก็บ่ได้เอาไปใส่ครับ ซื้อมาก็ได้เอามาเล่นให้วงเอามาหาเงินเจ้าของคือเก่ามาเล่นในวงสาวน้อยคือเก่า นี่แหละแนวผมอยากได้ตอนนี้คือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากซื้อเอง อยากเก็บเงินซื้อเอง แต่ว่าผมสิมีวาสนาบ่เท่านั้นล่ะ เพราะลำพัง งานเราก็มีหน่อย บัดนี้ ค่าตัวเราก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องก็บ่ถือว่าได้น้อยแล้วก็บ่ถือว่าได้หลาย ก็พอดีพอได้ใช้ค่าตัว แล้วก็บ่ค่อยมีทิปมีเติบบ่มีมาลัยเพราะว่าเราก็บ่แม่นพระเอกนางเอกเข้าใจ สถานการณ์ของเจ้าของ ก็เลยว่า พวกฟ้าฝนหรือว่าพายุนี่ครับเป็นไปได้ก็อย่ามาเข้าเถิดให้ลูกหลานได้หาเงินเถอะดอก ลูกหลานได้หาเงินพอได้สมดังใจหมายที่ลูกหลานได้ตั้งใจไว้แน่ ก็คืออยากเฮาผมก็เอาตรงๆผมก็อยากได้เบสใหม่ครับเครื่องมือทำมาหากินเจ้าของนั่นล่ะ อยากได้เครื่องมือทำมาหากินเจ้าของนั่นแหละ คันสิท่าถืกเลขถืกหยังก่อนก็เจ้าของก็บ่ซื้อเลขบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ต้องหาเงินใช้อย่างเดียว เว้าพื้นเนี่ยอยากได้หลายครับ ในหัวอยากได้หลาย แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวผมเอามาเป็นที่หนึ่งเลยก็คือเบส เพราะว่าผมซื้อมาผมก็เอามาหากินได้นะ ผมก็เอามาต่อยอดมาหากินได้ เอามาเล่นหาเงินหาคำได้ บ่แม่นซื้อของไร้สาระ แต่ว่าภาวนาให้เฮามีงานเต็มเดือนเต็มเดือนแน่ต่อไปนี่ ก็คือมีงานทุกมื้อทุกมื้อนี่ก็คือโอเคเลยครับ ถ้าเป็นมีงานคู่มื้อคู่มื้อนี่ก็คือ 4 เดือนนะ 4-5 เดือนนี่ผมต้องได้แน่นอนเลย เฉพาะเอาแต่ค่าตัวเจ้าของนี่ ประมาณ 4-5 เดือน เพราะว่าหักลบกลบหนี้กับค่าใช้จ่ายเฮานำ ที่ผมคำนวณไว้ คันแม่นมีงานเต็มเดือนเด้ พี่น้อง เอาไปเอามา เทิงเว้าเรื่องไฟ เทิงมาเว้าเรื่องเบสเจ้าของมาเนี่ย คลิปนี้ จริงๆ แล้วคลิปนี้เป็นการบรรยากาศการเก็บของเนี่ย แต่ว่าผมบ่ได้ย่างเข้าไปใกล้หมู่ เพราะว่าผมฮ้อน ขอโทษขออภัยพี่น้องนะ จั่งใดก็เบิ่งให้ผมคือเก่าแหน่ เบิ่งให้ผมคือเก่าแหน่ เพราะว่าผมก็จักสิถ่ายหยังพี่น้องนี่ บางเทื่อเจ้าของก็บ่ว่าง คันว่างเนี่ยก็ไปได้เท่าที่เจ้าของไปได้ครับพี่น้อง ผมบ่คืออันยูทูบเบอร์ที่เขาเจ้าเคยถ่ายมาก่อน เขาเจ้าไปได้บ่คุหม่องแหม บางเทื่อเขาเจ้าบ่มีภาระคือจั่งเฮา บ่มีช่วง มันบ่ถึงจังหวะคือจั่งเฮาแหม เขาเจ้าเอาพื้นภาระมีอยู่ แต่ว่าจังหวะของเขาเจ้ามันดีกว่าจังหวะผมนะ
เรื่องอย่างนี้มาก่อน
สายไฟก็อยู่ในรถเนี่ย นำยายน้องเนี่ย เออ มันบ่เหี่ยดอก นำยายน้อง ยายน้องเอาสายไฟให้ลาวเนี่ย สายไฟอันเฮาเก็บไว้นะ เส้นน้อย เส้นน้อย เส้นดำน้อย เส้นดำน้อยอ่ะ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับผม